สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องเต๋า ต๋าว STUDIO นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำนะครับ วิดีโอ นะครับฝึกเล่นกีตาร์นะครับด้วยตัวเองให้เป็นภายใน 5 วันนะครับ วิดีโอนี้นะครับเหมาะสำหรับ คนที่มีกีตาร์นะครับ แต่ไม่มีเวลาว่างแบบ ไปเรียนหรือไปฝึกนะครับ หรือไม่มีครูสอนนะครับ หรือตั้งใจที่จะฝึกด้วยตัวเอง นะครับ มีกีตาร์อยู่แล้วแต่ว่า ยังเล่นไม่เป็นเลย นะครับ ก็ ผมจะทำทั้งหมดนะครับ 5 ตอนนะครับ ตอนละ 1 วัน นะครับ ก็คือนะครับเราจะฝึกกันไปนะครับ วันละอย่างวันละอย่างนะครับ จะ ค่อยๆฝึกไปจะไม่หักโหมนะครับ จะทำเหมือนออกกำลังกายนะครับ ก็คือ วันแรกเราก็จะวอร์มไปก่อนนะครับ แล้วค่อยขยับเลเวลไปนะครับ ซึ่ง การสอนนี้นะครับ ผมก็ ใช้สอนจริงนะครับกับนักเรียนที่มาฝึกเรียนกับผม นะครับ ผมใช้แบบที่ผมสอนนักเรียนเลย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะบังคับให้นักเรียนฝึก ตามที่ผม สอนอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ กีตาร์นะครับ รู้จักกีตาร์นะครับ ใครมีกีตาร์โปร่งนะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนใช้ยี่ห้ออะไรนะครับ จริงๆกีตาร์ก็สำคัญในการฝึกเลือกหรือเลือกที่จะมาฝึกนะครับ ก็คือในความกดยากกดง่ายนะครับ ปัญหาหลักของมือกีตาร์ที่ส่วนใหญ่ ฝึกเล่นแล้ว เล่นไม่ได้นะครับ ฝึกไปแล้วก็ทำไม่ได้นั่นก็คือปัญหาเจ็บนิ้วเสียงบอดนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเช็คกีตาร์ตัวเองก่อนว่ากีตาร์ตัวเองนะครับ สายมันสูงเกินไปหรือเปล่านะครับ ของผมนะครับ ดูจากสาย 6 นะครับ อันนี้ นะครับเซตมาแล้วนะครับ เป็นยี่ห้อ อเวอเรสต์นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 6,000 บาทนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือกีตาร์ใน มือของทุกท่านที่มีนะครับ อุปสรรคนะครับ กีตาร์บางตัวอาจจะคอโก่งนะครับ หรือว่าสายมันอาจจะสูงไป เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ารู้จักช่างหรือว่ารู้จักคนที่เขาปรับเป็นนะครับ ผมแนะนำให้ไปปรับกีตาร์ก่อนก็น่าจะดี นะครับ ครับในส่วนของบทเรียนวันนี้นะครับของผม จะ แนะนำนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนจะฝึกเล่นกีตาร์นะครับ อยากให้ฝึกตั้งสายก่อน นะครับ ผมจะใช้ tuner นะครับ เป็น tuner แบบหนีบนะครับ ตัวนี้แถมมากับกีตาร์ตัวนี้เลย นะครับ หรือใครที่มีตังพอจะซื้อได้นะครับ ราคานะครับที่ถูกที่สุดที่ผมเคยซื้อนะครับ ก็คือ 130 บาทนะครับ ยี่ห้อมิวซิโด ถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะครับ เคย มีเพจตอนนั้นเพจเขา จัดโปรพอดีนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นตัวแถมกับกีตาร์มานะครับผมไม่รู้ว่าราคาจริงๆของมันเท่าไหร่นะครับหรือใครจะโหลดแอปพลิเคชันนะครับมาใช้ในโทรศัพท์ก็ได้ นะครับใช้ได้เหมือนกันพิมพ์เข้าไปคำว่า Tuner Guitar นะครับแล้วก็เลือกสักแอปหนึ่งนะครับที่คนนิยม แล้วก็ใช้ตั้งสายนะครับแนะนำนะครับให้ตั้งสายทุกครั้งก่อนที่จะเล่นนะครับเพื่อ เราจะได้ฝึกฟังเสียง นะครับที่ถูกต้องนะครับกีตาร์บางคนอาจจะซื้อสายมา หลายปีแล้วแต่ยังไม่เคยเปลี่ยนสายนะครับผมก็แนะนำนะครับตอนที่เราไปซื้อสายมานะครับให้ร้านเขาเปลี่ยนให้ด้วยนะครับถ้าเราทำไม่เป็นนะครับ กีตาร์ของผมก็น่าจะ เปลี่ยนมาประมาณเกิน6เดือนแล้วแหละ มันไม่ค่อยได้ใช้นะครับตอนนี้เป็นช่วงโควิดก็เลยสายมันอาจจะเก่าหน่อยนะครับก็ นะครับก็ตามนั้นไปก่อนนะครับ นะครับในวิธีการตั้งสายนะครับผมจะ แนะนำนะครับ วิธีการตั้งสาย ของกีตาร์นะครับจะนับจากสายที่เล็กที่สุดนะครับก็คือ 1 2 3 4 5 6นะครับนับจากข้างล่างขึ้นมาเป็นสายที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6นะครับ เวลาตั้งสายนะครับจะเริ่มจาก ผมจะเริ่มจากสายที่1ก่อนนะครับหรือถ้าใครเปลี่ยนสายกีตาร์ใหม่นะครับให้เริ่มผมแนะนำให้เริ่มตั้งตั้งแต่ สายข้างบนมานะครับ นะครับแต่ว่าอันนี้ผมเริ่มตั้งมาแล้วนะครับสายที่1นะครับจะเสียงนี้ เสียง E นะครับทุกคนให้ดูที่ tuner ผมนะครับมันอาจจะกลับหัวนิดนึงนะครับแต่ tuner ของผมขึ้นเป็นตัว E นะครับถ้ามันขึ้นสีแดง แสดงว่าอันนี้มันตึงไปนะได้แล้วนะครับนี่คือ ดีดให้เป็นสีเขียวนะครับคือเสียง E E เท่านั้นนะครับต่อไปสาย2นะครับเสียง B Tuner ของผมมันวิ่งเลยเส้นตรงกลางไปแสดงว่ามันตึงไปนะครับให้พวกเราหย่อนลง นะครับก็หย่อนลงค่อยๆหมุนนะครับผมจะดีดแล้วก็หมุนดีดแล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับจะไม่ดีดรัวๆอย่างนี้นะครับจะดีดแล้วก็หมุน เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าตอนนี้ ยังตึงไปก็หย่อนลง นะครับต่อไปสาย3นะครับ สาย3ตรงอยู่แล้วนะครับกรณีนะครับ กรณีนี้ก็เราก็ผ่านไปเลยนะครับส่วนสาย4นะครับสาย4ก็เสียง D นะครับสาย3เสียง G นะครับสาย4เสียง D นะครับก็นะครับสมมุติถ้ามันต่ำไป เป็น C C sharp นะครับ หรือ D flat นะครับก็ให้เราหมุนขึ้นนะครับจนกว่าจะเป็น D D ตรงๆนะครับ D natural นะครับไม่มี sharp ไม่มี flat นะครับ อันนี้ ถ้าสมมุติมันต่ำไปเข็มมันก็จะตกไป นี่นะครับก็ให้เราหมุนตึงขึ้นค่อยๆหมุนนะครับ ค่อยๆดีดด้วย นะครับ ต่อไปสาย5นะครับ สาย5นะครับมันเลยนะครับสาย5เสียง A นะครับ เลยนิดนึงนะครับ แล้วก็หย่อนลงนะครับคลายมันลงหย่อนลงหย่อนซ้ายลง นะครับให้ A เป็นสีเขียวให้ได้นะครับ ต่อไปสาย6เสียงเหมือนกันกับสายที่1แต่เพียงแต่ว่าเป็นเสียงต่ำ นะครับก็คือเสียง E นะครับตอนนี้ตรงแล้วนะครับ หย่อนนิดนึง นะครับ ปัญหาใหญ่นะครับของกีตาร์ของแต่ละคนนะครับฝึกตั้งสายนะครับมือใหม่นะครับจะตั้งสายใช้เวลานานนิดนึงนะครับก็คือเราจะไม่มั่นใจในการหมุนสายนะครับเช่น ตอนนี้ผมตั้งสาย6อยู่นะครับ เสียง E สมมุติมันเลยขึ้นไป หมุนนิดนึง เป็นเสียง F นะครับให้เราหย่อนลงมานะครับ อันนี้ก็คือเสียง E นะครับ ให้ฝึกตั้งสายนะครับฝึกตั้งสายทุกครั้ง ก่อนเล่น นะครับเอาสายหนึ่งใหม่ สายหนึ่งตรงแล้วสายสอง ตรงแล้วสายสาม สายสี่ สายสี่ย้อนนิดนึงนะครับก็ปรับขึ้น สายห้า สายหก นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการตั้งสายนะครับ ถ้าตั้งสายได้แล้วก็โอเคนะครับก็ ปิด tuner ไป นะครับ บทเรียนแรกนะครับของเราที่จะเรียนกันในวันนี้นะครับ วันที่1นะครับก็จะ เป็นการวอร์มนิ้วก่อนนะครับผมจะ ให้ไล่สเกลแบบ chromatic นะครับโดยปัญหามือใหม่นะครับก็คือการจับเสียงบอร์ดนะครับผมเคยเจอหลายคนนะครับฝึกเล่นกีตาร์ด้วยตัวเองแล้วไม่สำเร็จก็คือ เล่นยังไงก็บอร์ดเล่นยังไงก็บอร์ดนะครับจับคอร์ดเลยเพราะฉะนั้น วันนี้ผมจะพาฝึกก่อนนะครับก็คือฝึกช้าๆก่อน นะครับผมไม่ต้องการความเร็วนะครับผมต้องการความชัดเจนนั่นก็คือ ให้ทุกคนนะครับเอามือซ้ายนะครับจับที่คอกีตาร์นะครับวิธีการจับคอกีตาร์เราจะไม่กำอย่างนี้ นะครับจะไม่กำอย่างนี้ หรือทำอย่างนี้หรือ นิ้วโป้งอย่างนี้นิ้วโป้งจะต้องอยู่ ตรงกลางคอนะครับ ผมจะให้ดูยังไงดีเนี่ย ผมจะจับไว้ประมาณกลางคออย่างนี้ นะครับให้ทุกคนทำมือเหมือนตัว C แล้วก็นิ้วโป้งแตะไว้ที่ตรงประมาณกลางคอนะครับ ไม่ใช่บนไปหรือว่าล่างไปนะครับให้อยู่ตรงกลาง แล้วทำมืออย่างนี้ครับ นิ้วทั้ง4นิ้วนะครับก็จะอยู่ที่ ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4อย่างนี้นะครับห้ามนิ้ว1 2อย่างนี้ นะครับให้1 2 3 4นะครับอันนี้เรียกว่าเฟสกีตาร์นะครับผมจะนับอันนี้เป็นช่องที่1สายที่1สายที่2สายที่3สายที่4นะครับ เมื่อทุกคนเข้าใจแบบนี้แล้วนะครับสังเกตดีๆนะครับให้ นิ้วโป้งนะครับจะไม่เลยขึ้นมาหรือว่าจะไม่โผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเพราะอันนี้เป็นแบบฝึกเริ่มต้นนะครับ ผมให้ฝึกนะครับนี่เรียกว่าสเกลโครมาติกนะครับให้ทุกคนดีดไปที่สาย1นะครับ นับ1นับ2ดีดช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4นะครับอันนี้เป็นวิธีการฝึกที่ผมใช้ สอนนะครับก็คือ อยากให้นิ้วแข็งแรงก่อนนะครับก่อนที่เราจะวิ่งเราก็ต้องวอร์มก่อนนะครับก่อนจะเป็นนักวิ่งมาราธอนเราก็ต้องวอร์มก่อนนะครับส่วนมือขวานะครับก็จะดีด1 2 3 4นะครับผมไม่ต้องการความเร็วผมต้องการความชัดเจนก็คือกดสายที่1ลงไป ไม่บอดนะครับถ้ามันบอดจะเสียงยังไงจะเสียงอย่างนี้ครับ หรือเสียงอย่างนี้ อันนี้ไม่เอานะครับต้อง นะครับขอเสียงยาวๆอย่างนี้1 2 3 4นะครับเดี๋ยวผมจะขยับให้ ดูอีกนะครับ นะครับดีดสายที่1 1 2 3 4นะครับข้อมือนะครับเราจะไม่อยู่อย่างนี้นะครับให้หักข้อมือลงมาอย่างนี้เลย นะครับเดี๋ยวผมจะปรับมุมกล้องให้ดูนะครับ ข้อมือนะครับของเราจะอยู่แบบนี้ นะครับ สังเกตดูแขนนี้แขนเราจะ ปล่อยฟรีสไตล์สบายนะครับจะไม่แนบอย่างนี้หรือจะไม่กางออกอย่างนี้นะครับหรือไม่อย่าไปเกร็งนะครับให้ทุกคนทำอย่างนี้นะครับ1 2 3 4นะครับเวลากดสายนะครับใช้ปลายนิ้วนะครับสังเกตนะครับจะมีรอยอยู่ปลายนิ้วผมมันไม่โฟกัส นะครับก็ใช้ปลายนิ้วนะครับปลายนิ้วกดนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 นะครับให้ทุกนิ้วนะครับเสียงยาวๆอย่างนี้ 1 2 3 4 นะครับไม่เอา 1 2 3 4 อย่างนี้นะครับไม่เอานะครับต้องฝืนตัวเองให้ได้นะครับ ฝืนทำให้ได้นะครับ เพื่อนะครับ ความสมบูรณ์นะครับของ การฝึกนะครับเพื่อให้เล่นกีตาร์ให้ได้ใน5วันนะครับก็เราก็ต้องฝึกตามที่ ผมแนะนำ นะครับ เมื่อทุกคนเข้าใจแล้วก็ให้ฝึกอย่างนี้นะครับ1 2 3 4นะครับอย่างนี้นะครับ ขอแค่ สัก30นาทีในการฝึกวันแรก นะครับเราจะไม่ฝึกเยอะนะครับ จับเวลาตั้งแต่เริ่มฝึกเลย1 2 3 4 1 2 3 4นะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับตั้งเวลาไว้30นาทีนะครับ จะต้องภายใน30นาทีนะครับให้เล่นไปตลอด นะครับ ให้พักได้ครั้งละ2นาทีแล้วเราก็เล่นต่อ นะครับพยายามเล่นต่อเนื่องกันให้ได้นะครับให้ได้มากที่สุดหลายนาทีที่สุด นะครับภายใน30นาที นะครับหรือใครเก่งแล้ว2 3 4อยากท้าทายก็ไล่ขึ้นไปสายที่2 1 2 3 4สายที่3 1 2 3 4สาย4 1 2 3 4สายที่5 1 2 3 4สายที่6 1 2 3 4นะครับอย่าลืมนะครับฝึกต่อเนื่องกันอย่างน้อย30นาทีนะครับแล้วค่อย หยุดพัก นะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนฝึกต่ออีก30นาทีนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับฝึกกีตาร์ด้วยตัวเองไม่ได้ยากเลยนะครับถ้าเราตั้งใจฝึกนะครับอย่างน้อย30นาทีต่อวัน นะครับและเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ ที่ผมลืมแนะนำวิธีการจับปิกกีตาร์นะครับ สำหรับการจับปิกกีตาร์นะครับเราจะจับในแบบที่ตัวเองถนัดแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ เหลือไว้เยอะจับขนาดนี้นะครับแนะนำให้จับ ประมาณนี้นะครับเวลาเราดีดนะครับเราจะใช้ เหลือประมาณใช้ตรงปลายๆเนี่ยครับก็จะเผื่อไว้ประมาณนี้ นะครับไม่แนะนำให้จับอย่างนี้นะครับหรือใครถนัดแบบนี้คิดว่าจับแล้วมันไม่หลุดมือ ก็ได้นะครับแต่ผมจะจับแบบนี้ นะครับแล้วก็วิธี การดีดก็จะนะครับใช้ ไปอย่างนี้ นะครับหรือใครจะจับ3นิ้วก็ได้นะครับแต่ผมจะถนัด2นิ้วมากกว่า นะครับเน้นว่าจับให้มันอยู่นะครับไม่มี วิธีการที่ตายตัวนะครับ